ตะลึงตาหลุด แอร์ ภัณฑิลา แซ่บปิดไม่มิดในชุดว่ายน้ำสุดไฮคัท เป็นอีกหนึ่งพิธีกรสาวที่ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าเห็นหน้าค่าตากันมาตั้งแต่เด็กๆ สำหรับแอร์ ภัณฑิลา ฟูกลิ่น อดีตพิธีกรสาวจากรายการสตรอเบอรี่ชีสเค้กที่ทำเอาชาวเน็ตตกตะลึงขั้นสุดกับความเซ็กซี่ที่เรียกได้ว่า unlimited เพราะในช่วงหลังของ IG สาวแอร์ ภัณฑิลา ถ้าหากใครที่ได้ติดตามก็คงได้เห็นใช่ไหมล่ะคะ ว่าเจ้าตัวดูอินกับการใส่ชุดว่ายน้ำเอามากๆ เอาจริงๆ ขนาดเห็นแล้วยังอิจฉาเลยล่ะค่ะ คนอะไรเอวบางร่างน้อย ที่สำคัญผิวเนียนจริงๆ และล่าสุดในอินสตาแกรมของแอร์ ภัณฑิลา เธอได้โพสต์ภาพของตัวเองในชุดว่ายน้ำสีเหลือง อวดหุ่นสุดเป๊ะ ผ่านอินสตาแกรมพร้อมลีลาเก๋ๆริมสระว่ายน้ำ ตามด้วยแคปชั่นเด็ดว่า อยากมีคนคลั่งรักหนูบ้างจัง และตามด้วย รักแต่ไม่คลั่งไม่นับ